นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานปูชาจะกตาอุราราพลัญจะภิกขุนมนุปตินัน ติณบัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนาทักษิณานุประทานกถา เพื่อให้เป็นธรรมสวนะมัยบุญบ่อเกิดแห่งศรัทธาปสาทะ และสติปัญญาเพื่อเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีแก่เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยมีคณะท่านเจ้าภาพ เป็นต้นเป็นประธาน ที่ได้มาประชุมพร้อมกันอยู่ณศาลาชาปนสถานแห่งนี้ อันเนื่องด้วยการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานนั้น จุดมุ่งหมายก็เพื่ออุทิศกุศลผลบุญอันเกิดขึ้นจากการกระทำมีการให้ทาน รักษาศีลและฟังพระสาธยายพระอภิธรรมเป็นต้น เพื่ออุทิศถึงผู้ละจากโลกไป ในวัยอายุนับได้70 ปี การจากไปของผู้วายชนนั้น ก่อให้เกิดความเศร้าสะเทือนจิตใจแก่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิด โดยเฉพาะสมาชิกในครัวเรือนที่เกิดความสูญเสียต่อการจากไปของบุคคลผู้เป็นที่รัก ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว ตามธรรมดาในครอบครัวหนึ่งหนึ่งนั้นโบราณท่านกล่าวว่า พ่อเป็นเสมือนถ่อแม่เป็นเสมือนแพ ลูกๆเป็นเสมือนบุคคลผู้อาศัยอยู่บนแพ เมื่อพ่อตายก็อุปมาเหมือนกับถ่อหัก แม่ตายก็อุปมาเหมือนกับแพแตก ลูกๆต้องย้ายแยกกระจัดกระจายดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด โดยปราศจากทอ และพายเกื้อหนุน ในวันนี้ผู้เป็นพ่อ ที่อุปมาเหมือนกับถ่อของลูกๆได้หักลง เนื่องจากการใช้งานมานานของถ่อ ในการหักของถ่อหรือของแพแตกนั้น บางครอบครัวก็ไม่กระทบกระเทือนมาก เนื่องจากลูกๆได้อาศัยถ่อและแพถึงฝั่งแล้ว แต่บางครอบครัวก็เป็นที่น่าเศร้าใจ เพราะลูกๆยังไม่ถึงฝั่ง จำต้องดิ้นรนมองหาฝั่ง เพื่อประคับประคองตนให้มีชีวิตรอดต่อไป บัดนี้ถ่อได้จากบุคคลผู้เป็นที่รักไปแล้ว การจากไปนั้น เป็นการจากครั้งสุดท้ายของชีวิต ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาพบกันในลักษณะเดิมอีกต่อไป จะอย่างไรก็ตามบุคคลผู้อยู่ภายหลังทุกชีวิต ก็ไม่อยากให้เขาจากไปในลักษณะอย่างนี้ คือจากไปอย่างไม่มีโอกาสกลับ แต่ก็เป็นเรื่องสุดวิสัย ที่ไม่สามารถจะห้ามไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้ เพราะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่า เรื่องของความเป็นความตายนั้น เป็นของคู่กับชีวิตทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ เมื่อทุกชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว ความตายก็เป็นประดุจเงาติดตามตัว ขึ้นอยู่ที่ปัจจัยกาลเวลาจะปรากฏเมื่อใด เสมือนแสงสว่างกับความมืดอันเป็นของคู่กัน เมื่อมืดมาสว่างก็หายไป และเมื่อสว่างมามืดก็หายไปฉะนั้น ชีวิตของสัตว์ทุกประเภทก็เช่นเดียวกัน ชีวิตเหมือนแสงสว่าง ความตายเหมือนกับความมืด เพราะเมื่อถึงวาระถึงเวลาที่ความตายปรากฏ ชีวิตก็ดับสูญไปเช่นเดียวกัน แต่คนส่วนมาก มักจะยินดีในความเกิด เราจะเห็นได้จากการเกิดของสมาชิกในครัวเรือน เมื่อลูกหลานเกิดขึ้น มักมีความปลื้มใจรับขวัญ โดยไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งที่จะคำนึงถึงความตายที่เป็นเงาตามมา เนื่องจากมัวแต่คิดดีใจว่าได้ลูกได้หลานอีกคน จึงไม่คิดถึงความตายที่มาพร้อมกับบัดเกิดของลูกของหลาน จะได้คิดถึงความตายก็ต่อเมื่อ ความตายนั้นปรากฏกับชีวิตของสมาชิกในครัวเรือน สติปัญญาก็ตามมากับความเศร้าโศก ในขณะกำลังที่ประคับประคองใจอดกลั้น ฉะนั้นในโอกาสนี้จึงขอนำคำตรัส ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปรากฏอยู่ในติโลกุตถสูตรตอนหนึ่งว่า โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเป็นต้น ที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้น พระพุทธองค์ตรัสแนะนำการปฏิบัติต่อผู้ตายเอาไว้ ญาติมิตรผู้ที่มีชีวิตอยู่ ควรแสดงออกด้วยการปฏิบัติต่อสรีรกิจของผู้ล่วงลับไปแล้วเป็น3ประการคือ ประการที่1 การมาแสดงออกซึ่งความเกี่ยวข้องกันให้ปรากฏ ประการที่2 ทำการยกย่องให้เกียรติผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นกรณีพิเศษ และประการที่3 ทำทักษิณาในประสงค์เพื่อผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ข้อปฏิบัติทั้ง3ประการนี้ขออธิบายโดยสังเขป เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ ประการที่1ที่ตรัสว่าโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ความหมายก็คือการมาแสดงออกซึ่งน้ำจิตน้ำใจในงานศพ ตามประเพณีนิยมมีการรดน้ำศพเป็นต้น ดังที่พวกเราได้กระทำสืบๆกัน ต่อมาจนถึงบัดนี้ เพราะเมื่อเรามาปฏิบัติแล้วคนอื่นเห็นก็จะรู้ได้ว่า คนนี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้ล่วงลับไปแล้วไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งความเกี่ยวข้องของคนในโลกนี้นั้นมีอยู่สองทางคือ คนที่เกิดมาเกี่ยวข้องกันทางเชื้อสายที่ท่านเรียกว่าญาติสาโลหิตประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งคือคนที่มีความเกี่ยวข้องกันทางสังคม ในฐานะครอบครัวเป็นสามีภรรยาในฐานะหน้าที่การงานเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นนายจ้างเป็นลูกจ้างเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นต้น เมื่อเกี่ยวข้องกันแล้วก็มีความผูกพันรักใคร่กัน เวลามีความทุกข์ก็ปรับทุกข์กันเวลามีสุขก็สุขด้วยกันดังนี้เป็นต้น ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าญาติธรรม คือญาติทางความดีที่มีต่อกัน ข้อนี้ต้องตามพุทธภาษิต ที่ว่า วิสาสะปรมายาตีซึ่งแปลว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างสนิท ใครจะเป็นญาติทางไหนก็ตามเมื่อมาช่วยงานศพท่านเรียกว่ามาประกาศความเป็นญาติให้ปรากฏ ข้อนี้ต้องตามพุทธพจน์ที่ปรากฏอยู่ในมงคลสูตรว่า ยาตกานันจะสังฆโห เอตัมมังครมุตตมัง เป็นต้น แปลว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอย่างสูง หรือถ้าจะแปลอย่างชาวบ้านก็แปลว่าการช่วยงานศพได้บุญมาก ประการที่สอง ท่านตรัสว่าเปตานะปูชาจะกตาอุรารา คือให้ทำการบูชายกย่อง ผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นเป็นกรณีพิเศษ ด้วยเหตุนี้เมื่อมีการตายเกิดขึ้น พวกเราจึงต้องกระทำพิธีเป็นขั้นตอน ด้วยการบูชายกย่องให้เกียรติผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นกรณีพิเศษ ชนิดที่ไม่เคยปฏิบัติต่อเขามาก่อน สำหรับชาวพุทธประการแรก ก็มีการไปรดน้ำศพ ผู้ที่ไม่มีโอกาสจะมาทันในวารดน้ำศพ ก็มาจุดธูปขอขมาลาโทษอโหสิกรรมต่อหน้าหีบศพในวันต่อๆมา เพราะการรดน้ำศพเป็นการให้เกียรติและอโหสิกรรมต่อผู้ตาย ทั้งนี้เพราะคนเรานั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ร่วมกัน จะต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างไม่มากก็น้อย ทั้งทางกายวาจาและทางใจ บางครั้งก็กระทำไปโดยมีเจตนา บางครั้งก็ไม่มีเจตนา ทำไปด้วยความประมาทพลั้งเผลอ ขาดสติบ้าง เมื่อยังไม่ได้ปรับความเข้าใจให้อภัยแก่กันและกัน เมื่อผู้ใดผู้หนึ่งได้ล้มหายตายจากไปก่อน ผู้ที่มีชีวิตอยู่ก็จะต้องไปให้อโหสิกรรม เพื่อไม่ให้มีเวรมีภัยต่อกัน พูดง่ายๆ จะว่าใครผิด จะว่าใครถูก คนที่ตายแล้วยกเลิกกัน การกระทำอย่างนี้ก็คือการให้เกียรติยกย่องเป็นพิเศษ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะได้ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อดวงวิญญาณของผู้จากไป นี่เป็นการให้เกียรติ ในเบื้องต้น จากนั้นเราก็นำร่างของผู้ตายมาตั้งแล้วประดับตกแต่งบูชาตามประเพณีนิยม อย่างที่เราเห็นกันอยู่โดยทั่วไป ตามฐานะของผู้ล่วงลับไป และตามฐานะของเจ้าภาพเท่าที่สามารถ อย่างนี้เป็นการทำเพื่อบูชายกย่องเป็นกรณีพิเศษ ทำให้เฉพาะผู้ตายเท่านั้น แม้จะเคารพนับถือกันมากอย่างไรก็ไม่ทำให้อย่างนี้ ในกรณีของผู้ที่ยังไม่ตาย เป็นประการที่สอง ประการที่สาม ท่านตรัสว่าพระรัญจะภิกขูนมนุปตินัง คือท่านให้ทำทักษิณาในพระสงฆ์เพื่ออุทิศบุญเพิ่มเติมแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เนื่องด้วยพระสงฆ์เป็นบุญญเขตพิเศษที่ท่านตรัสว่าอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ แปลว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญที่สูงสุดของชาวโลก เมื่อได้กระทำหลายๆอย่างตามประเพณีนิยมแล้ว ก็มาสรุปลงท้ายด้วยการกรวดน้ำอุทิศบุญไปให้ แก่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ งานศพนั้นจะแตกต่างกับการบำเพ็ญกุศลชนิดอื่น คือการบำเพ็ญกุศลนอกจากนี้นั้นเจตนาเราทำเพื่อเราเป็นที่ตั้ง แต่การบำเพ็ญกุศลที่เกี่ยวกับผู้ตายนั้นเจตนาของผู้กระทำมีผู้ตายเป็นที่ตั้ง คือบำเพ็ญเพื่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ตาย วาระสุดท้ายแห่งการบำเพ็ญก็ได้กรวดน้ำ อุทิศตามผู้ตายเพื่อความสุขความเจริญอย่างสัมปรายภพ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงแนะนำให้บำเพ็ญทักษิณาคือการอุทิศบุญ ส่งตามไปให้เป็นประการสุดท้าย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ฉะนั้นการปฏิบัติด้วยการบำเพ็ญกุศลทุกอย่าง เกิดขึ้นด้วยแรงแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรมของญาติมิตร และท่านที่เคารพนับถือ จึงเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคี ร่วมสร้างสรรค์ความดีเพื่ออุทิศบุญเป็นปฏิการตอบแทนผู้วายชน อันเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจด้วยการใช้กายวาจา ให้เป็นสื่อประกาศเจตนาบำเพ็ญทักษิณานุปทานในโอกาสนี้ ท่านทั้งหลายก็อาจจะมีข้อข้องใจว่าในเมื่อกระทำดังกล่าวมาทุกขั้นตอนแล้ว ประโยชน์เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของประโยชน์นั้นมีนักปราชญ์ท่านสรุปเอาไว้4ประการ ประการที่1เมื่อเราได้กระทำดังที่กล่าวมาแล้วนั้นประโยชน์เกิดขึ้นก็คือ ผู้กระทำได้ชื่อว่าแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ตาย เพราะถึงแม้ว่าผู้กระทำนั้นจะมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ตายสักปานใดก็ตาม เมื่อไม่กระทำทางกายและวาจาออกไป คนทั้งหลายย่อมไม่ทราบ ว่าผู้กระทำนั้นเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ตาย เราอาศัยการกระทำทางกายและกล่าวทางวาจาเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่ากตัญญูกตเวทิตา ออกมาอย่างไร ประการที่สองได้ชื่อว่า ญาติมิตรทั้งหลายนั้นปรารถนาให้เกิดความสุขความเจริญต่อผู้ตาย เพราะถ้าหากว่าไม่ปรารถนาให้เขามีความสุขความเจริญในสัมปรายภพเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำบุญอุทิศตามส่งไปให้ การที่เราทำบุญอุทิศตามส่งไปให้นั้นก็เพื่อให้เขามีความสุขอย่างสัมปรายภพนั่นเองนี่เป็นประการที่สอง ประการที่สามได้ชื่อว่าญาติสนิทมิตรสหาย และท่านที่เคารพนับถือ ช่วยประกาศเกียรติคุณของผู้ตายให้ปรากฏ เพราะผู้ตายนั้นนับตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตมาจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย เขาย่อมจะมีการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ครอบครัวประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่สังคมและญาติมิตร ประโยชน์ที่เขากระทำทั้งหลายเหล่านั้นคือเกียรติคุณความดีถ้าหากว่าเขาละจากโลกไปแล้วไม่มีคนช่วยประกาศคนทั้งหลายจะไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นได้เป็นผู้กระทำคุณงามความดีอะไรเอาไว้ มีเกียรติคุณอะไรเป็นที่ตั้ง ด้วยเหตุนี้การตั้งศพบำเพ็ญกุศลแต่ละคืนแต่ละคืนเราจะเห็นได้จากคนที่มาร่วมงาน ถ้าหากว่าผู้ตายนั้นเป็นผู้ที่ไม่มีคุณประโยชน์คนทั้งหลายคงจะไม่มาร่วมงาน การที่คนทั้งหลายมาร่วมงานนั้นได้ชื่อว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณของผู้ตายให้ปรากฏต่อสาธารณชนด้วยเป็นประการที่สาม และประการที่สี่นั้น ได้ชื่อว่า ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นญาติมิตร ได้ประกาศความเกี่ยวเนื่องกันให้ปรากฏ เพราะตามหลักธรรมดาบางคนอาจจะรู้จักคนตายแต่ไม่รู้จักครอบครัว บางคนรู้จักสนิทสนมกับคนตายแต่ไม่รู้จักลูกไม่รู้จักหลานไม่รู้จักพี่จักน้องของคนตาย แต่เมื่อตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้แล้วนั้น คนทั้งหลายมาก็จะพบว่าคนนี้เป็นภรรยาคนนี้เป็นสามีคนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้องคนนี้เป็นลูกคนนี้เป็นหลาน คนนี้เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นต้น ด้วยเหตุนี้การตั้งศพบำเพ็ญกุศลนั้นจึงชื่อว่าประกาศสิ่งสี่อย่างนี้ให้ปรากฏ คือประกาศเจตนาแห่งความกตัญญูกตเวทีของเจ้าภาพประการที่หนึ่ง ประกาศ เจตนาแห่งความหวังความสุขความเจริญของเจ้าภาพต่อบุคคลผู้ตายเป็นประการที่สอง ประกาศเกียรติคุณของผู้วายชนเป็นประการที่สาม ประกาศความเกี่ยวเนื่องกันเป็นประการที่สี่ ด้วยเหตุนี้คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้ จึงน่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง ต่อคณะท่านเจ้าภาพญาติมิตรของเจ้าภาพและท่านที่เคารพนับถือ อาตมาภาพจึงขออนุโมทนาสาธุการ ต่อท่านทั้งหลายณโอกาสนี้ ในอวสานแห่งการจบแห่งพระธรรมเทศนาอาตมภาพขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยสัจจะว่า อิมินากตปุญเจนะด้วยอำนาจกุศลบุญญาราศีอันเป็นส่วนทักษิณานุปทาน ที่คณะเจ้าภาพ ได้ร่วมบำเพ็ญให้เกิดขึ้นในครั้งนี้ขอจงเป็นพระวปัจจัย อำนวยวิบากสมบัติอันเป็นอิทธวิบูลย์มนุนผลจงถึงแก่ผู้วายชนอย่างสัมปรายภพ สมดังเจตนาปารภของคณะเจ้าภาพและกุศลผลบุญนี้ขอจงส่งผลให้คณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน ประสบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะพละ ทั่วกันทุกท่านทุกคน อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาทักษิณานุปทานคาถาในติโลกุทสูตร ก็เห็นเป็นการเหมาะสมด้วยกาลเวลาขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้